มีใครที่มีปัญหานอนหลับยากหรือนอนไม่พอบ้าง พี่ก็เคยเป็นนะ แต่ว่าปัญหาเนี้ย เวลาเรานอนหลับยากนอนไม่พอเนี่ย มันจะมีปัญหาเรื่องการจดจำสมาธิ มันก็เป็นอันตรายเหมือนกันนะ เพราะว่ามันเป็นสัญญาณที่บ่งบอกถึงสมองของเรา แล้วมันจะมีปัญหา มันจะทำให้เรามีปัญหาในการใช้ชีวิตประจำวันในการทำงาน แล้วถ้ายิ่งเรานอนไม่หลับ นอนยากสะสมเข้าไปเรื่อยๆเนี่ย มันจะยิ่งทำให้ร่างกายของเราอ่อนแอลง ภูมิคุ้มกันของเราก็จะอ่อนแอลงตามมานะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องแก้ปัญหา อย่างเช่น สภาพแวดล้อม แสงในห้องนอน แล้วก็พวกงดเล่นมือถือก่อนนอนสักชั่วโมงนึง เราค่อยๆหาสาเหตุอะว่า เอ๊ะทำไมนะเราถึงนอนไม่หลับ เพราะว่าถ้าเราไม่หาสาเหตุมันก็จะสะสม เราก็จะป่วยง่าย เลี่ยงคาเฟอีน แล้วก็พวกแอลกอฮอล์แล้วตัวนี้ก็เป็นตัวช่วย ตัวนี้เขาจะเป็นจิงโกะ สารสกัดจากใบแปะก๊วย ทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่าใบแปะก๊วยเนี่ยช่วยในเรื่องความจำช่วยในเรื่องสมอง ก็ทานง่ายด้วยทุกคนทานไม่ยากนะคะ ตัวนี้ทานได้ตั้งแต่เด็ก6 ขวบเป็นต้นไปนะคะ แล้วก็ทานได้อย่างเด็กเนี่ยทานได้ไม่เกินวันละ คือเขาลักษณะเขาเป็นกัมมี่แบบนี้ ทานง่ายเหมือนขนมเนี่ยค่ะ เป็นกัมมี่แบบนี้ นี่เลย ลักษณะจะเป็นแบบนี้ทุกคนน่าทานมาก เด็กทานได้ไม่เกินวันละ2 เม็ดนะคะ ทานหลังอาหารนะคะ เคี้ยวๆทานได้เลยเหมือนขนมนะคะ อร่อย แล้วก็ทานง่ายจริงๆทุกคนเหมือนขนมอะนะคะ อย่าให้เด็กทานเยอะนะ เพราะว่ามันอร่อยนะคะ พี่เองก็ทานเป็นประจำลักษณะกัมมี่แบบเนี้ยคือมันอร่อยและทานง่ายนะ ไม่ต้องมีน้ำก็ได้นะคะ ทานหลังอาหารนะ ผู้ใหญ่ก็เหมือนกันนะคะ ทานละ2 เม็ดเหมือนกัน แต่ว่าเน้นนะต้องเด็กอายุ6 ขวบขึ้นไป ตัวเนี้ยเขาจะไปช่วยการทำงานเกี่ยวกับสื่อประสาทในสมอง เพราะตัวเนี้ยเขาจะไปช่วยในเรื่องความเครียด แล้วก็ทำให้เราอะหลับลึก หลับได้ดีขึ้นยาวขึ้น ยิ่งถ้าทำงานเกี่ยวกับการใช้ความคิดแล้วก็ความจำเนี่ยช่วยได้ดีเลยค่ะ พี่ทานกิงโกะสารสกัดจากใบแปะก๊วยเนี่ยเป็นประจำ สารสกัดจากใบแปะก๊วย 120 มิลลิกรัม แล้วถ้าใครอยากลองเนี่ย พี่หาร้านที่เขาเป็นตัวแทนจำหน่ายที่ถูกต้องนะคะ ไว้ในตะกร้าละนะคะ ลองไปทานกันได้เลยนะคะ แล้วราคาน่ารักไม่แพงนะคะ กดได้เลยนะในตะกร้าจ้ะ